แดดส่อง สวัสดีจ้าทุกคน ตัดผักชะอมไปกินกับแจ่วก่อนยามมื้อแลง ฝนตก ชะอมก็หนามหลายหลายพุ่นนะ ตัดกันยากเลยไม่ได้เอาถุงมือมา เสียงก็ยังไม่หายดีทุกทุกคนยังเซ็กซี่เหมือนเดิม <laughs> เสียงยังเซ็กซี่อยู่ โอ้ หนามหลายหลาย อุตส่าห์ว่าเอาชะอมไร้หนามมาปลูกเลยดิทุกคน ไม่ได้ไร้เลยเด้ น้ำเยอะมาก น้ำตั้มมือแม่ คุณยอดงามงามเนาะ แกงใส่หน่อไม้เนาะ โอ้ยแซ่บใส่ใบยะนางเยอะๆ โอ้โห สุดยอดเลย แต่คราวนี้ไม่ได้ไปเอาหน่อไม้จ้ะทุกคน หน่อไม้ยังพอมีให้กินอยู่ แต่ว่าไม่มีเวลาไปเอาเด้ ข้าแต่ไม่สบายอยู่นี่แหละ วันนี้ฝนก็ตกมาอีกแล้วทุกคนเลย ตั้งแต่ บ่ายโมงแหละ ตกแรงแต่ไม่นานเนาะ ขับมาแดดออกอีกแล้ว <laughs> จักฝนยังไงตกตกแดดแดดอยู่เนี่ย ตัดไปด้วยแต่งไปด้วย เก็บไปด้วย ไม่งั้นเขาจะสูงเนาะ จะเก็บยาก น้ำเยอะกินเด้ จะอมไร้น้ำหรือจะอมน้ำเยอะก็ไม่รู้ อะ โอ๊ย น้ำปักมือ เออ น้ำขึ้นลายเถอะ ก่อนเด้อเด้อก่อนเด้อโอ๊ย นี่ ฝนตกมาทีก็ เย็นชุ่มฉ่ำที พอตกปุ๊บแดดแป๊ดอย่างงี้แหละ จะ เย็นชุ่มฉ่ำได้สักกี่น้ำเนาะ พอได้กินอยู่เด้อทุกคน ต้นเดียวก็ได้ นี่ เสียท่า โอ้ย น้ำลาย เนาะ ชะอม น้ำลายแท้ เดี๋ยวจะลองหามาปลูกใหม่อีกก่อน ปลูกแบบว่า ไร้น้ำจริงๆอะนะ เก็บแบบง่ายๆนะ ไม่ต้องใช้ ใช้มือเปล่าเก็บได้นะ อันนี้ต้องใส่ถุงมือด้วยเด้นี่ ถ้าไม่ใส่ก็น้ำ เดี๋ยวดูก่อน เก็บออกให้หมด ตัดแต่งไปด้วย เพราะว่าถ้าเอาไว้ยาวเราเก็บยาก เดี๋ยววันนี้เราจะได้พักสักกี่อย่างกัน เนาะ ผักเรา หน้าฝนไม่ค่อยมีผักให้กิน ผักปลูกก็ปลูกไม่ได้นะจ๊ะ โดนฝนก็ ตุยหมดแล้ว <laughs> ตุยหมดแล้วจ้า นี่ก็ตัดออกไปเลยว้าย ตัดออกไปเลย ลมๆก็มาไม่มาตัดเด้ มาตัดเอาเด็ดโอ้ย ร้อนร้อนนี่เด้ โอ้เนาะ มันไส้เหลือเกิน น้ำ ยอดงามงามทุกคนเลย สะออนผักจะอมก็ประยานเนี่ย แบบอ้วอ้ว ตัดออกก่อน แต่งก่อน เดี๋ยวรอบหน้ามาเก็บกินไม่ถึง สูงโพด อึ๊บ อันนี้กึ๊บเอากระเด็นยอดหาย หายไปไหนจ้า ไปเด้อหาว้าย เครือติดเครือ อ่ะพอแล้วแค่นี้แหละมด <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกมดเดี๋ยวไปเอาแคต่อไป แคอยู่นู่นไปเอายอดแค เราดูจะดูสิจะได้อะไรอีกฝนตกหมาดๆทุกคนเอ้ยนี่ น้ำเชี่ยวตรงนี้ เดี๋ยวไปเอา ยอดแคต่อ พอได้ตื่มกันวางก่อนได้ไหม เดี๋ยววางไว้นี่ก่อนเด้อ คนหน่อยอย่าเล่นเด้อ น้ำด้วย เอายอดจะอมก่อนเอ้ย <laughs> เอายอดแคจ้า ยอดแคต่อ แคของเรา บ่ทันออกดอกดอกทุกคน ไม่ทันคนกิน กดยอดแค่พดกินแซ่บเด้ล่ะเนาะอือ ดอกไม่ทันออกดอกเก็บก่อน เก็บ ยอดก่อนอัน แค่นี้เราก็ต้องตัดเนาะ ไม่อยากให้เขาสูง ถ้าสูงแล้วมันเก็บกินยาก เราก็จะเอาแค่นี้พอ เราก็ตัดแต่งเขาให้เขาเป็นพุ่ม เขาก็ออกยอดอยู่เลยได้นี่ยิ่งโดนฝนนะโอ้โหยิ่งออกงาม นี่ตัดไปแล้วรอบหนึ่ง นี่รอบสองรอบสามแล้วแหละโอ้หลายรอบแล้ว แต่พอบ้านน่ะไม่มักกินดอกก็เลย ตัดอยู่เรื่อยๆเนาะพอออกดอกมาก็ ไม่ค่อยอยากกินเพราะบ้านเป็นคนที่กินผักแปลกว่าดอกแคมันขมอะแต่พดกินสะเดาเด้อ อืมแปลกไหมทุกคน ขมแต่เวลากินสะเดาพดว่าแซ่บมันแซ่บมันขมคนละอย่างเลยเด้อือเว้าถึงพ่อบ้านดอกเด้อนี่ ไม่ได้เว้าอีไผดอกล่ะ <laughs> ขนาดไม่ได้เว้าไผนะเนี่ย นี่อยากอุบอวบอุบอวบ โอ้ยอยากมีป่าเด้เนาะ หนึ่งใส่ปลาเนี่ยอย่างแซ่บเลยเด้อนี่ดอกยอดแคนี่ ลวกจิ้มแจ่วก็แซ่บ เดี๋ยว เขาออกดอกเราค่อยเอาไปแกงส้ม ตอนหน้าหนาวเนาะแก้ลมหนาว หาอีกก่อน จ้าเอทางนี้จ้า เนี่ยเราไม่ต้องให้เขาสูงพักอะไรก็ช่างเนาะอย่าให้สูงเกินตัวเราไม่งั้นเก็บยาก เวลาเราอยากกินอะ ถ้าสูงเกินนะ คอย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 ให้เขามาเก็บให้คอยให้ใครเรา เขาคนสูงนี่เอง เขาก็ไม่ว่างจักเทื่อ เราก็ต้องเอาอย่างนี้แหละนี่ เอาต่ำๆพอไม่ต้องให้เขาสูง เขาออกยอดออก หมากอยู่แล้วเด้ เนาะ งามจริงๆเลยพุ่นได้ต้องบักหลาย ได้หลายกว่าผักโฉมอีก ผักโฉมจะเอาไปแบ่งใส่ไข่ทอดด้วยเด้อนั่นนะ แต่ว่าเด้อ อืม นี่ เอาแค่เราเก็บถึงนี่แหละพอ เราจะตัดแต่งเขาไว้แค่นี้แหละนี่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราก็ไว้ให้เขาแตกที่แรกอะทุกคนเอามาปลูกมันจะมีแค่กิ่งนี้กิ่งเดียวเนาะ กิ่งนี้กิ่งเดียวสูงนี่ปายาก็มาตัดเลยตัดเลยตรงนี้ ตัดตรงนี้เขาก็แตกออก ข้างล่างเขาแตกออกมาอีกต้นหนึ่งปายาก็ตัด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 อันนี้มันก็เริ่มออกมาอีกแล้วเนี่ย มีแต่ยอดอ่อนด้วยนี่ โอ้ยอวบงามแท้ๆโดนฝนยิ่งงาม กินได้หมดเลยทุกคน <laughs> ของแสบเนาะ เอาอะไรอีกตาเอา ไอ้นี่ไหม เอาต้นกระทือไหม เนี่ยต้นกระทือเนี่ยทุกคน เดี๋ยวปายาจะลองถอนต้นหนึ่งเด้อ อุ้ย นี่ต้นกระทือต้นกระทือนี่ก็เอามาปลูกนะจ๊ะแต่เวลาเวลาเราจะกินนะจะกินดอกมันด้วยเนาะแต่ตอนนี้เขายังไม่มีดอก เราจะกินแบบนี้เราจะลอกเหมือนเออ จะวางตรงไหนดีล่ะ เอานั่งตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะลอกอีกคือให้เบิ้ง เนี่ยเขาก็จะลอกอย่างนี้ เนี่ยอ้าวคือลอกไม่ออก แก่พูดว่า ลอกคือขา อันนี้ต้นคุณทือนะจ๊ะไม่ใช่ต้นขาเด้อนี่ต้นคุณทือ จริงๆแล้วมันต้องลอกออกเนาะแต่เขานี่ มือน่ะพูดนะอู้ คนออกจริงๆลอกออกนี่ เอาอย่างนี้เด้อ ดอกเขาก็กินได้หัวเราก็เอาไว้ให้เขาออก ปีหลังอีก อู้ บ่ถอนแล้วถอนต้นเดียวพอเพราะว่า อุตส่าห์เอามาปลูกให้เขาขยายพันธุ์ก่อนเนาะ ต้นคุณทือจ้าต้นคุณทือ ที่หลายคนรู้จักต้นอีทือนั่นแหละ นี่ต้นเขาเป็นแบบนี้จ้ะ พอเราลอกเสร็จแล้วก็นี่ อันนี้ก็ต้มจิ้มน้ำพริกได้เลยนี่คือหน่อคานั่นแหละแต่ว่าต้องมีผักแกก็ เอาออก โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าไปแล้ว นี่ได้แล้วเอาเดี๋ยวพอ เอาไหลไม่ได้เดี๋ยวเขาจะ